ท่านมองว่าภารกิจหลักของสำนักงานเขตด้านการบริหารงานวิชาการคืออะไร
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีบทบาทสำคัญในการกำกับดูแลส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพการศึกษาภายในพื้นที่ ให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ รวมถึงสนับสนุนโรงเรียนให้สามารถจัดการเรียน การสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยภารกิจหลักด้านการบริหารงานวิชาการของสำนักงานเขต สามารถสรุปได้เป็น ห้า ด้านสำคัญ ก็จะมีดังนี้ครับ การพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษา การพัฒนาหลักสูตรและนวัตกรรมการเรียนรู้ การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญต่อคุณภาพการศึกษา ดังนั้นสำนักงานเขตต้องมีบทบาทในการจัดอบรมและพัฒนาครู ให้มีความรู้ความสามารถในการสอนที่สอดคล้องกับแนวทางการศึกษาสมัยใหม่ รวมถึงสนับสนุนให้ครูใช้แนวทางการพัฒนาตนเองผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และการวิจัยในชั้นเรียน การส่งเสริมความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ชุมชน และหน่วยงานอื่น ๆ และสุดท้ายนะครับ ก็คือการบริหารจัดการทรัพยากร เพื่อสนับสนุนงานวิชาการ เป็นหนึ่งภารกิจสำคัญของสำนักงานเขต คือการจัดสรรทรัพยากรด้านการศึกษาให้กับโรงเรียนอย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณ อุปกรณ์การเรียน หรือสื่อการสอน เพื่อให้โรงเรียนสามารถดำเนินการจัดการเรียนการสอนได้อย่างประสิทธิภาพและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
ท่านมีแนวทางการสนับสนุนของสำนักงานเขตในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทท้องถิ่นอย่างไรบ้าง
สำนักงานเขตทำหน้าที่ให้คำแนะนำโรงเรียน เกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการครับ ขณะเดียวกัน ก็เปิดโอกาสให้โรงเรียนสามารถปรับหลักสูตรให้เหมาะสมกับอัตลักษณ์ของท้องถิ่น เช่น การส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และทรัพยากรธรรมชาติของพื้นที่ อีกทั้งสำนักงานเขตสนับสนุนให้โรงเรียนร่วมมือกับชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และปราชญ์ชาวบ้านในการนำองค์ความรู้ทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และทรัพยากรธรรมชาติมาเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนเช่น การเรียนรู้เกี่ยวกับหัตถกรรมพื้นบ้าน หรือการทำเกษตรอินทรีย์สำหรับโรงเรียนในชนบท การสอนเกี่ยวกับวัฒนธรรมพื้นเมือง และภาษาถิ่นในพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ การนำแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น เช่น พิพิธภัณฑ์วัด หรือสถานที่ทางประวัติศาสตร์มาใช้เป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนครับ
ท่านมีการปรับปรุงระบบบริหารงานวิชาการอย่างไร ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกการศึกษา
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้ดำเนินการปรับปรุงระบบบริหารงานวิชาการ ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกการศึกษา โดยเน้นการปรับแนวทางการเรียนรู้ให้ทันสมัย ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงาน และการเรียนการสอน ปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับอนาคต พัฒนาศักยภาพครูให้มีทักษะที่จำเป็น สร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างโรงเรียนและภาคส่วนต่างๆ รวมถึงใช้ข้อมูลเชิงลึกในการติดตาม และพัฒนาคุณภาพการศึกษา แนวทางเหล่านี้ช่วยให้โรงเรียนในเขตพื้นที่สามารถผลิตบุคลากรที่มีความสามารถ มีทักษะแห่งอนาคต และพร้อมเผชิญกับความท้าทายของโลกยุคดิจิทัลได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับท่านสนธัญวดีภาคเพียรนะครับ เป็นผู้อำนวยการ
อาหารใช่
นะครับ เอ่อวันนี้นะครับเรามาสัมภาษณ์นะครับ ท่านผู้อำนวยการศึกษานิเทศนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชรนะครับ ก็ผมอยู่ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากำแพงเพชรนะครับ เป็นครูอยู่ที่ทางกตาพิทยาคม ก็ได้รู้จักแล้วก็มักคุ้นนะครับ ก็เคยเห็นนะครับการทำงานของสนนะครับ ก็อยากจะสัมภาษณ์นะครับ ข้อมูลแล้วก็นำไปพัฒนาแล้วก็ไปบอกกล่าวกับเพื่อนๆในสาขาบริหารการศึกษานะครับ ว่าว่าที่กำแพงเพชรเนี่ยเรามีการเรามีการทำงานเกี่ยวกับการนิเทศติดตามอย่างไรบ้างครับ ก็อยากจะให้ท่านสนพูดถึงแนวทางในการสนับสนุนครูนะครับ ในการในการนิเทศติดตามของสพมกำแพงเพชรนะครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะอ่าในเรื่องของความเป็นศึกษานิเทศเนาะศึกษานิเทศก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจของบทบาทหน้าที่ของศึกษานิเทศก่อนว่าศึกษานิเทศเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คืออ่าเป็นผู้ที่เหมือนผู้ทำหน้าที่นิเทศแนะนำแล้วก็ชี้นำกระตุ้นเนาะการทั้งครูแล้วก็ผู้บริหารเนี่ยนะคะให้เกิดความรู้ให้เกิดความตระหนักเท่านั้นเรามีหน้าที่เพียงแค่นิเทศแนะนำเป็นเพื่อนเป็นเป็นคู่คิดคู่พาทำนี่คือบทบาทหน้าที่ของศึกษานิเทศแล้วก็ ในถ้าในส่วนของศึกษานิเทศของกำแพงเพชรของสนมกำแพงเพชรเนี่ยทุกคนก็จะรู้บทบาทหน้าที่ของตัวเองก็จะต้องมีหน้าที่ชี้แนะชี้นำเหมือนอย่างถ้าอย่างสมัยก่อนเนี่ยศึกษานิเทศเนี่ยก็จะบอกว่าจะต้องมีความเป็นกัลยาณมิตรในการนิเทศอันนี้ตอนนี้เราก็ต้องใช้คำนี้มาตลอดในความเป็นกัลยาณมิตรนะคะก่อนเพราะว่าการที่เราจะเข้าไปนิเทศคุณครูนะคะพาสู่คุณครูสู่การพัฒนาได้หรืออะไรได้เนี่ย
อ๋อครับ
เราก็ต้องอาศัยความเป็นกัลยาณมิตรการชี้นำแนะนำไม่ได้ชี้นำโทษทีชี้แนะแนะนำค่ะเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับคุณครูทำอย่างไรที่จะพาคุณครูสู่เป้าหมายในคุณภาพที่เราต้องการได้
อ๋อ
ค่ะ แล้ว
สิ่งที่ท้าทายที่สุดนะครับของการทำงานศึกษานิเทศที่ฝันว่าก็คืออะไรครับ
สิ่งที่ท้าทายเนี่ยพี่ถ้าสำหรับในมุมมองพี่นะพี่มองว่าการสามารถเข้าถึงคุณครูนี่คือสิ่งที่ท้าทายเข้าถึงคุณครูอย่างแต่อย่างนโยบายหรือแนวความรู้หรือหลักการอะไรต่างๆในการที่เราจะทำหน้าที่ศึกษานิเทศเนี่ยพี่ว่าทุกคนเนี่ยศึกษานิเทศทุกคนเนี่ยได้หมด
อืม
มีความรู้ศึกษานิเทศทุกคนมีความรู้มีประสบการณ์มีประสบการณ์จากโรงเรียนจากการสอนจากการอะไรต่างๆแล้วก็มามามาพอเข้าสู่ตำแหน่งเนี่ยเขาก็จะนำพวกนี้มาใช้ได้แต่สิ่งสำคัญคือทำอย่างไร ถึงจะเข้าใจครูให้ครูยอมรับให้คุณครูให้ผู้บริหารเนี่ยเห็นสอนอแล้วรู้สึกว้าวไม่ใช่อย่างสมัยก่อนว่าเห็นสอนอแล้วก็ปักป้ายไม่มันมันจะไม่มีแล้วที่นี่ก็ไม่มีนะคะเพราะเราใช้ใจแลกใจในการที่จะทำให้ครู
อืม อืม
ยอมรับอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่ท้าทายเราทำยังไงให้คุณครูยอมรับพี่อะ
อ๋ออันอันอันนี้อันนี้ตรงกับคำชมท่านผอเขตเมื่อวานเลยนะครับว่าศึกษานิเทศที่เนี่ยมีทักษะพิเศษในการพูดโน้มน้าวครูนะครับให้มาร่วมกันทำงานร่วมทำโครงการร่วมกันนะครับโอเคมากเลยครับ เอ่อในส่วนของในการช่วยให้ครู อาจจะมีครูที่ยุคเก่าๆนะครับที่ที่สนฝัน ครูยุคเก่าๆที่เขาไม่ไม่ไม่ถนัดในเรื่องของเทคโนโลยีครับทางงานนิเทศติดตามเราเนี่ยมีมีการช่วยเหลือเขาทางด้านไหนบ้างครับ
อ๋อถ้าถ้าเป็นเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องทำความเข้าใจเราจะมีองค์ความรู้เราจะต้องเหมือนเราต้องรู้ว่าศึกษานิเทศทุกคนไม่ได้เก่งเก่งทุกด้านแต่ก่อนที่เราจะออกโรงเรียนเนี่ยเราจะต้องทำให้ศึกษานิเทศของเราทุกคนเนี่ยรู้ทุกเรื่องรู้ทุกด้าน
อืม
ก่อนเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปทำอะไรให้ใครสักคนเขามีความมั่นใจศึกษานิเทศทุกคนเนี่ยเขาก็จะจะฝึกจะมีทักษะมีความรู้ในเรื่องนั้นๆในเรื่องในเรื่องเทคโนโลยีก็เหมือนกัน เอ ไอ ก็เหมือนกันก่อนที่เราจะไปสร้างให้คุณครูเนี่ยเราก็จะมีความรู้ความสามารถด้านนี้แล้วเมื่อเราไปถึงโรงเรียนก่อนอื่นเราต้องเข้าใจในบริบทของคุณครูของครูคนนั้นของแต่ละโรงเรียนไม่เหมือนกันถูกไหมบริบทแต่ละปัญหาหรือว่าเรื่องที่เขาต้องการเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
เราเมื่อเราไปโรงเรียนเนี่ยเราจะไม่มองว่าอ่าเรามีองค์อย่างเงี้ยเราจะไปใส่เขาเลยไม่ได้
ครับ
นะคะศึกษานิเทศทุกคนต้องไปมองว่า คุณครูแต่ละโรงเรียนเนี่ยมีความต้องการอย่างไรมีพื้นฐานอย่างไรแล้วเขามีความต้องการอย่างไรพื้นฐานเขาอาจจะไม่ดีแต่เขาอาจจะมีความต้องการสูงหรือพื้นฐานเขาอาจจะมีแล้วแต่เขาไม่มั่นใจแล้วเขาก็อาจอยากจะมีความต้องการที่จะในเรื่องของความรู้ตัวนี้เมื่อเราศึกษาบริบทพวกนี้หมดแล้วเรามีความเข้าใจหมดแล้วเราก็จะแบ่งหน้าที่ว่าถ้าเป็นอย่าง เคสนี้นะกลุ่มนี้นะควรจะเป็นคนลักษณะไหนเข้าไป ทีนี้คนที่ตรงกับความต้องการที่ที่บอกว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องรู้เขารู้เราเรารู้คุณครูปุ๊บเรารู้ตัวตนพอเราเข้าไปเราใช้วิธีการพูดวิธีการโน้มน้าวแล้วก็นำความรู้เข้าไปสู่ทั้งการสอบถามก่อนแล้วก็อยากได้อะไรอยากเพิ่มอะไรแล้วเราก็พากันพัฒนาพี่คิดว่าถ้าทำอย่างเงี้ย
อืม
ต่อให้สิบ เอ ไอ ร้อย เอ ไอ ก็เราก็พาคุณครูไปสู่เป้าหมายได้
อืม
อย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณครูที่เขามีความเก่งด้านนี้แล้วเราก็แนะนำในเรื่องของอ่าสื่อเทคโนโลยีตามที่มันลอยฟ้าอยู่เนี่ยว่าเว็บไหนอะไรไหนเนี่ยเราก็จะพูดคุยแนะนำ
แนะนำเขา
อ่าแนะนำเพิ่มเติมบางทีเขาอาจจะไม่มียังไม่อยากรู้ในเวลานี้ในเรื่องอื่นหรือว่าเขาอยากจะรู้เรื่องนี้ในเวลาอื่นเราก็แนะนำเขาได้ถ้าแนะนำเขาอย่างเงี้ยมันก็จะโอเค เขาก็จะพาไปได้
ในอนาคตนะครับ ท่านสนคิดว่า เอ่อทิศทางในการทำงานของศึกษานิเทศจะเป็นยังไงครับ
ทิศทางถ้าถ้าในเรื่องของการอ่าณวันนี้นะคะ
ครับ
ที่ที่มั่นใจว่าศึกษานิเทศของพี่ทุกคนเนี่ย อ่ามีความพร้อมนะคะแล้วก็ลองสามารถที่จะทำความเข้าใจกับนโยบายอะไรต่างๆได้หมดเพราะฉะนั้นทิศทางไม่ว่าจะมีอะไรมาเราสามารถไปได้อย่างในยุคปีนี้มันจะเน้นเรื่อง เอ ไอ ใช่ไหมคะจากประสบการณ์ปีที่แล้วหรือว่า อ่าในเรื่องของการพัฒนาคุณครูในเรื่องของพาครูทำในของปีที่แล้วเรามีความพร้อมแล้วพอมาปีนี้พอเรารู้ว่าอ่าเขาต้องการในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่อง เอ ไอ เนี่ยครูสายทุกคนก็จะต้องทำความเข้าใจแล้วก็พาคุณครูไปได้เพราะนั้น อ่าแนวโน้มเนี่ยอะไรมาทุกเรื่องเราไปได้หมดอย่างเงี้ยค่ะ
สุดท้ายสุดท้ายในอยากจะให้ท่านศึกษานิเทศฝาก ฝากถึงเพื่อนๆนะครับที่จะมาเป็นผู้อำนวยการหรือว่าจะเป็นผู้บริหารโรงเรียนในอนาคตเกี่ยวกับการบริหารงานวิชาการเนี่ย เอ่อในมุมมองของท่านศึกษานิเทศเนี่ยว่าว่าในตัวท่านผู้ที่จะมาเป็นผู้อำนวยการเนี่ยจะต้องจะต้องยังไงบ้าง
ค่ะ ในเรื่องของความรู้ความสามารถในด้านงานวิชาการเนี่ยพี่คิดว่า ผู้บริหารที่ ที่สามารถขับเคลื่อนพาโรงเรียนได้และเป็นที่ยอมรับเนี่ยจะต้องมีทั้งหลักวิชาการแล้วก็หลักบริหาร นะคะนี่ในหลักบริหารเนี่ยมันอยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนที่สามารถจะพาไปได้เทคนิคและก็ระเบียบในเรื่องของทางการเงินสากลอะไรเงี้ยพี่คิดว่าอันนั้นอะเป็นเทคนิคที่ตัวเองสามารถไปเรียนรู้ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องของงานวิชาการ ต้องคนที่จะเป็นผู้บริหารที่มั่นใจว่าต้องมีความรู้พื้นฐาน จากความเป็นครูที่รู้ในเรื่องของแผนในเรื่องของ เรื่องการวิชาการทุกอย่างการวัดประเมินผล การออกแบบการจัดการเรียนรู้วิธีการเทคนิคต่างๆตัวเนี้ยมันจะต้องเป็นประสบการณ์ที่สร้างสมมาตั้งแต่สมัยเป็นครูแล้วก็ต้องมีตัวเนี้ยไปเมื่อมาสู่เข้าสู่ตำแหน่งแล้วเนี่ยเอาตัวนี้ไปเป็นหลักหลักในเรื่องของการทำงานด้านวิชาการพี่คิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะคะเป็นเรื่องสำคัญมากถ้าเกิดว่า ทุกคนอยากเป็นผู้บริหารแต่ถ้ายังยังไม่แข็งในเรื่องนี้ก็เหมือนกับเป็นตัวที่ให้ไม่สามารถที่จะพาเนี่ยไปสู่เป้าหมายในการพัฒนาได้เวลาพูดเรื่องงานวิชาการถ้าเกิดผู้บริหารสมมติเราไปเจอสักคนแล้วผู้บริหารพูดว่าเอาเลยเอาเลยลองทำเลยคุณครูทำเลยอย่างเงี้ยความไม่มั่นใจในในที่เขามองเนี่ยมันที่คุณครูมองเนี่ยมันจะไม่เกิดแต่ถ้าผู้บริหารเนี่ยมีความแม่นแน่นแล้วก็มั่นใจในเรื่องของงานวิชาการพี่คิดว่าเป็นส่วนสำคัญที่สุดที่จะสามารถเป็นผู้บริหารที่ดี ค่ะ
กับท่าน ศึกษานิเทศฐานิตาแก้วสิงห์นะครับ วันนี้อยากจะถามความรู้สึกนะครับที่มีต่อผอผอ ธารดีภาคเพียรครับในการทำงานของกลุ่มนิเทศอยู่ครับ
ขอแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ
ครับ
ก็คืออยู่ด้วยกันนะคะตั้งแต่ผอผอธรดีอะยังเป็นศึกษานิเทศยังเป็นผอกลุ่มค่ะตอนนั้นนะคะเรียกได้ว่าพอเข้ามาทีแรกค่ะเมื่อ
ครับ
เจ็ดปีที่แล้วนะคะเจ็ดปีที่แล้วใช่ใช่ค่ะคือตอนนั้นก็ยังแบบอายุไม่มากเท่าไหร่ช่องว่างระหว่างวัยของของสนท่านอื่นๆนะที่ที่อยู่มาก่อนกับไว้เนี่ยค่อนข้างจะจะมากเลยนะคะเรียกได้ว่าพี่ฝันอะเหมือนเป็นผอธรดีอะค่ะนี่พี่ขอเรียกพี่เป็นพี่ฝันแล้วกันนะคะเออเป็นตัวกลางที่เชื่อมระหว่างเด็กสนรุ่นใหม่เอ่อกับพี่ๆทั้งหมดทั้งผอกลุ่มใน
ปีเลย ครับ โอเคครับครับ
ในอดีตอะนโยบายที่มาใหม่ๆมันจะเป็นเรื่องวิทย์และเทคโนเป็นหลักก็จะก็จะไปก็จะเจอเรื่องใหม่ๆตลอดแต่เราก็เป็นคนที่ชอบเรื่องใหม่ๆอยู่แล้วแต่บางทีเราก็จะคิดไวไปไวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ
เออเขาก็จะบอกว่าคิดจะทำอะไรมีอะไรเล่าให้พี่ฟังก่อนเออแล้วเล่าให้พี่ฟังแล้วเขาก็จะบอกเราว่าเอออันนี้โอเคแล้วอันนี้ไปปรับตรงนี้มานะทำอย่างเงี้ยทำมาทำให้เราแบบเหมือนเราอุ่นใจอะว่าเราจะทำอะไรมันก็จะมีมี back มีคนคอยสนับสนุนเราอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ สนไบร์ทนะครับถือว่าเป็นศึกษานิเทศของเจนใหม่นะครับอยากให้สนไบร์ทฝาก
ค่ะ
ฝากถึง เพื่อนๆนะครับที่จะมาเป็นฝ่ายบริหารในอนาคตเนี่ยที่จะต้องไปสนไบร์ทลงไปประสานงานกับโรงเรียนกับผอผู้อำนวยการเนี่ยอยากจะฝากถึง คนที่จะมาเป็นผอในอนาคตไหมครับว่าว่าควรจะทำยังไงในเรื่องของงานวิชาการอะไรเงี้ย
คือถ้าด้วยความที่เราจะ contact กับเอ่อรองวิชาการกับผอเป็นหลักอะค่ะเวลาที่เรา
ใช่
contact ไปอะค่ะแล้วถ้าผอกับรองอะเขาเข้าใจกรอบงานทั้งหมดอะค่ะเราก็จะคุยตรงกันได้คือบางทีก็จะมีที่ติดต่อไปแล้วแล้วแบบว่า เดี๋ยวผมมอบงานนี้ให้คนนี้แล้วคุยกับคนนี้เลยคือผอ ไม่ได้เข้าใจกรอบงานทั้งหมดอะ คือพออายกตัวอย่างอย่างตอนเนี้ยค่ะเรื่องพิซซ่าเนาะเป็นเรื่องที่ต้องทำในหลายๆมิติทั้งการพัฒนาครูในการสร้างข้อสอบทุกกลุ่มสาระเอ่อให้เป็นพิซซ่าทั้งการเรียนการสอนจะต้องปรับพานักเรียนฝึกเข้าสอบค่ะปรับการเรียนการสอนคือมันหลายมิติแต่ถ้าเกิดผอหรือท่านผู้บริหารทำงานแบบว่าเนาะ
อ่าครับ อืม
ผมมอบหัวหน้างานคนนี้แล้วหัวหน้างานนะคะเขาเขาไปรวมครูทุกคนในให้ดำเนินงานทั้งหมดไม่ได้ค่ะแต่ถ้าผอกับท่านรองเนี้ยค่ะเข้าใจงานทั้งหมดก็จะรู้ว่ามิติเนี้ยเราต้องทำงานร่วมกันกับคุณครูยังไงอะค่ะก็ก็อยากจะได้พบนะคะได้ร่วมงานกับท่านผู้บริหารนะคะที่มีการบริหารงานจริงๆไม่ใช่การสั่งการค่ะ
อืม
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านสนไบร์ทมากนะครับที่ได้ให้ข้อมูลนะครับผมก็จะนำข้อมูลเนี้ยนะครับไปเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการบริหารงานในอนาคตต่อไป
ค่ะ